ตบมือให้พี่เขาหน่อยไหมคะณิรินณิรินตบมือให้พี่เขาหน่อย
พูดมา เออเอาดูดูดูเอาหนูดูด้วยเอาดู
ปีหน้าไง
คนไหนสวยยกมือขึ้น ทุกจ้าก่อนเลยทุกค่ะสวัสดีค่ะ
อารมณ์ดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้คนนั้นมันกลับไปแล้วมันก็ทำ
ตบมือให้พี่เขาหน่อยไหมคะณิรินณิรินตบมือให้พี่เขาหน่อย
พูดมา เออเอาดูดูดูเอาหนูดูด้วยเอาดู